อู้อู้ อะไรครับ อุ้ย
ลงไปใกล้ๆหนังลงอ่ะเพิดสะดุ้งลงป่ะ
ตามหลายหลัง
เบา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  เช็คเบรกหรือยัง มันโกงเกินไป โด
ขอสวิงตักให้ลูกพี่นะครับ
ครับผม สวัสดีนะนะครับที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับ วันนี้มาพบกับช่องอ่อยเหยื่อทีมเช่นเคยครับ อยู่กันที่เดิมครับอ่างเก็บน้ำแม่โกนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้มากับ นาโอครับ
ครับผม
กับ นาดิวครับผม
ครับผม
วันนี้เราจะเอาของใส่ เอามากับรถยนต์นาโอนะครับเราจะทยอยของใส่ รถ พ่วง
รถบรรทุก
รถพ่วงนาดิวครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่ทางลงข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะไปขนของกันครับผม ไปครับไปเข้าหมายกันก่อนครับผม
เนี่ยเดี๋ยวเที่ยงอ่ะ
ผมกับนาโอจะเดินไปนะครับ ไปถึงทางลงที่เข้าหมายครับ ครับผมนะนะตอนนี้ก็ถึงปากทางเข้าหมายครับเราเดินมาประมาณสาม สามร้อยกว่าเมตรครับ นี่ครับผมทางลงครับ
นี่เขารุดไหล คุยกันได้ก็บ่ ใช่บ่า
ตอนนี้มีคนมานั่งหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าเป็นใคร นี่นะครับ รถยนต์เราจอดตรงนู้นนะครับ เราเดินอ้อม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  มาลงหัวห้วยตรงนี้ครับลงทางลงนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นใครนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับผมนะนะตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ พอดีมีน้ามานั่งอยู่หนึ่งคนนะครับ แต่เดี๋ยวแกบอกว่าสักพักแกก็จะออกแล้วครับ ยังไม่เจอปลาสักตัวครับผม
เออต้องแอบครับ เชื่อบุคุณแบบ
<laughs> เดี๋ยวเตรียมของก่อนครับผมจัด เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ
หมามันอยู่จะเดินกับเหมือนกันเหมือนกันเนี่ย
นั่นนะนะคนนี้เขาบอกว่าไม่ให้บอกครับว่าเป็นใครครับ
โอ้ที่ แฮเปิดเผยแล้ว ที่ฟังได้ผม
<laughs> ตอนนี้ผมกำลัง ลงเบ็ดเรียบร้อยครับผมเอามา แปดคันครับ แล้วดิวเอามาห้าครับน้าโอกี่คันครับ
ฟังด้วย
น้าโอห้าครับ ของน้าเขามีสี่คันครับ เดี๋ยวเขาจะออกไปก่อนครับบ่ายๆเขาจะตามมาครับ
ใครอ่ะมาอย่าง ตามมาอย่าง
ไปครับ
ให้เยอะเกิดขึ้น
ลงเหยื่อแรกกันเลยครับผม
ฮะ
ตอนนี้ผมลงเหยื่อแรกเสร็จแล้วครับ เหยื่อที่เราใช้ก็เหมือนเคยครับ ไส้เดือนครับผม
เกี่ยวแล้วโยน เกี่ยวโยนแล้วรอต้มน้ำรอได้ ข้างโค้อะถึงไงอ่ะ ให้มันได้กดมันได้กดเกิดได้ให้มันเข้าพอเถอะ
หาก็ตึมพอขนาดพอแห้งพอ
เออผมมันเกิดฮะกับไม่ได้พอฮะ โอ้พี่มันจึงหันเนาะ
ตอนนี้เราหลอกทีมงานมาเชือดหนึ่งคนครับ
ขี่ไปถ่ายผมก็
<laughs>
อ้าว
โปรเฟิร์สครับผม
แล้วดีวะ
อื้อหือ มาตั้งกำเดียว
ต้องต้องจบ
วันนี้หน่อย โปรเฟิร์สมาครับเบ็ดยังไม่ทันลงครับมาดึงเบ็ดผมนะ <laughs> อันนี้ไม่ใหญ่ครับตัวนี้
ที่ไหนดิ
โอ้ใหญ่อยู่ป่ะ โอ้โอ้ อะไรครับ โอ้กระสูบครับ เดือดเลย นี่
พูดไม่สื่อเนี่ย
บาดหน้ากันอ่ะ
เข้ามากับความหมานครับ
มันต้องถามเนี่ยขนาดมากกำเดียวอ่ะ
นี่ครับผมกระสูบครับ ใจงามๆเลยครับ โดดแล้วครับ
แตกแล้วครับท่าน
ยังไม่แตกยังไม่ได้ตัก ใจเย็นๆครับผม
ขาวมาเลยเนี่ย
ขาวมาเลยเหรอ
ขาวมาเลยเนี่ย
โอ้โห อุ้ย
ลงไปใกล้ๆหนังลงอ่ะเพิดดุ้งมา
โอ้ เรียบร้อยดีครับ
ร้อยครับผม
เปิดกระจ้าฮะ
ไม่ตันเลย
ไปล่ะ
โอ
เอาใหม่ครั้บเอาใหม่
ครับนั่นนะ เมื่อกี้ของนาโอไม่ได้ตั้งกล้องนะครับโดนปลาอะไรไม่รู้ครับลากเบ็ด ผมเยอะครับ โอ้น่าจะเป็นปลายี่สกหรือว่ากระสูบใหญ่นะครับ มันไปติด ติดแกลลอนครับแกลลอนเป็นทุ่นของสายคายครับขาดครับ แล้วเมื่อกี้นะเดียวโดนไปอีกตัวครับหลุดครับ ตอนนี้บ่ายสองแล้วครับ ลุ้นต่อไปครับผม เฮ้ยเจดิว เจดิวโดนอีกแล้วครับ แก้มือสำเร็จไหมนะครับ อ้า ไม่ใช่ปลาครับเป็นกิ่งไม้
ครับนะพลโดนแล้วครับผม ครับ
เพื่อนขอสวิงเลยครับ
โปรเฟิร์สโปรเฟิร์ส ขอวิ่งตักให้ลูกพี่นะครับ
ตักคนเดียวครับ ไม่ใหญ่เพื่อนอะไรครับ
<laughs> มาครับ ปลานิลครับปลานิลครับ
บนเขาเลยเหรอ
มาแล้วครับมาแล้วครับ สวย
โอ้โหดิวสวนออกดิว
หืม แตกแล้วครับ มาครับมาบนบกก่อนครับ <laughs> มาบนบกก่อนครับ ตัวนี้ดูไซส์หน่อยโชว์ไซส์หน่อยครับ
โอ้บ่ายกี่โมงแล้วนี่บ่ายสาม
ประมาณ
อืมบ่ายสาม
อืมอ่า
อ่า บ่ายสามโมงครับเพิ่งแตกครับ
เกือบแตกครับเมื่อกี้ครับ
อือหือครับ คราวนี้ไม่ทันโปรเฟิร์สครับโปรเฟิร์สมือไวครับ
กันรุ่นของกันเนาะ
เบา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  เช็คเบรกหรือยัง
ลองดึงเบรกด้วย
อ่อนๆเลย ตัวนี้กดคันโก่งแล้วครับพอดีผมชาร์จแบตไว้นะครับไม่ได้ตั้งกล้องไว้ กดคันโก่งมาเลยครับ อ๋อไม่ใหญ่ครับ
ได้ก่ะ
<laughs> เล็กๆครับโอ้นี่เผาเย็นนี้แน่นอนครับ อืมอื
ดังไฟเลย
ม
แก้มเบียร์ดิเอามา
ดังไฟเลย
ใจอีกอ่ะ อยากเข้าเลยเฮ้ยจับกระเบียร์
หวานกันหั่นกะ
มันห่อเนาะ
อ๋อ
ดังเลยหัวมันเลิกกับเตอเนี่ยมัน
โอเคครับผมอ่ะโปรเฟิร์สโชว์หน่อยครับ
มีของ
อืมนานๆเขาจะได้เยอะครับ
ดี ครั้งนานๆอย่าไม่ใช่นานๆครั้ง
ตัวมกอี้แม่งยังกิน
โกงด่ะหมูปัวโอ
กล้ากว่า
้
ใหญ่มันก็ดิ้นของมันแห้งเลย
โอ้ไอ้โอ๊ ตีกันจัง
ครับผม
ต้องบอกเจ้าเด้อ่
นี รอเลยครับนานๆมาที
ก็ดิ่งในเก่า
<laughs> ครับผมโปรเฟิร์สครับ โปรเฟิร์สจัดอีกหนึ่งครับผมไม่ได้ตั้งกล้องอีกตามเคยครับ
ฟุบฟุบอ่ะ
นะ นะมาแบบฟุกๆบอก
มามาล่ะ
จะมาก็มาแบบฟุกๆครับเปิดเบรกออกแล้วยัง
เปิดละ ใหญ่ใหญ่
โอ้ เปิดเบรกอ่อนๆเปิดเบรกอ่อนๆใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
มีไหน
เจ้ามันอยู่หมามาเฮ้ยแม่
โคลงมากะโคลงมากะ ห้ามมันย้อนห้ามย้อนสาย
ห้ามหย่อน
มันปล่อยคำเดียวกับเพื่อน
ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
มือหน่อยเนาะ เดือว่าเมื่อกี้ตรงวันแต่ได้เจ็ดกิโลหรอ เป็นกิ๊บเปิ้ล บอกว่าจะเอาได้หรอ นั่นน่ะ ยกไม่แน่ค่ะ
อยู่ปืนอยู่ปืนหมดไปเนี่ย
ไปเมือนแก
มันจะบาดเขี้ยวนะบ่
ก็เข้ามาได้อะ
เป็นยังมันเป็นยังค่อยๆ
ขึ้นก่อน
หมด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 สักหลัง อยู่ปืนหมด โอ้ ได้สองได้สอง โอ้ ออกเลย ได้สองแล้วตัวนี้ หัวเราะทีหลังดังกว่า มา
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย
ได้สองแสน
ชมหน่อยครับชม
โอ้โห
ไซส์สองโลครับตัวนี้
ผมบอกเจ้ามันอยู่หมานเฮ้ย
เนี่ยมันหนีปิ๊กลูกเนาะ
ว้า
ลงอ่ะเนาะ
กำลังลงครับกำลังอันจะเข่งสาย
อืม ป้าตัวนี้ครับสองกิโลกว่าครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ว้าว
กินแล้วเปล่านะ
มาตักตักกันมันกัน ครับผมเจออีกตัวแล้วครับ โอ้โหคันโกงเลยแล้วครับแต่ไม่ได้ตั้งอีกตามเคยครับผม น่าจะกระสูบอะไอ้บะ มันโกงเกินไป โด
ขนาดบ่เฮ้ย
กระสูบกระสูบผมว่ากระสูบ กระสูบร้อยเปอร์เซ็นต์
งมหน่อยป่าสู้
น่ากระสูบด้วยฮะ นี่มากินแห้งกันด้วยวะ
นี่เนาะป่ะ ตามน้องมาเนาะ
กระสูบครับ กิน
ที่ไหนนะ บ่เฮ้ยหลักไหมอ่ะ
นี่
ปลาลาบปลาลาบ
เอออันนี้ปลาลาบ
เออ ว่าไปลาบตัวเหรอ
ขำ อันนี้ไปอีกได้หมูเนี่ย
ทำได้ด้วยน่ะ
คันเบ็ด ตัวนี้คันเบ็ดมันติดต่อครับนะนะ แล้วก็
ไม่ได้ใส่เหยื่อ
ใส่ไม่ได้ใส่เหยื่อแล้วมันติดต่อแล้วผมดึง
เศษน้อยๆ
ไม่ได้เอาขึ้นครับ
กินว่ากัน
แล้วมันมาชาร์จยังไงไม่รู้ครับคันโกง <laughs> ครับผมกระสูบครับ ใส่งามๆอยู่ครับผมครึ่งโลครับมี ครับผมตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ย ครับผมมันๆครับผม
มีดฟันเลย
เดี๋ยวจะทาย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยดิ
เดี๋ยวจะทายกินเบ็ดเท้าไว้พอ
โอ้ย <laughs> อืมมันกดครับ ถ้าตั้งกล้องไว้นี่สวยเลยนะครับมันกดตู้ม นี่สวยงามครับผม
งามขนาดละ
ครับนะตอนนี้ ห้าโมงกว่าแล้วครับ ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตให้ดูนะครับ พอดีชาร์จแบตไว้ครับผม
น้อยอ่ะ จมสองข้อแล้วก็จมวุดไอ้วุดมันตันเนาะ นี่มันรุ่นลายกันเหรอของเสือเขาเนี่ยกันเดียวพอกระต้อยนะ
อันนี้ถ้ามันไปนี่มันจะมีอารมณ์
ไปแล้วครับท่าน
ท่าน ท่าน
โอ้ไปแล้ว
สู้นะเฮ้ย
มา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 
เปิดเปิดสู้ละ
มาครับได้แล้วครับผม
ตั้งกองไว้ละตั้งกองไว้ละ
เดี๋ยวถ่ายกัน
กลับมาที่กันน้ำบัก ตั้งน้ำ นั่ง
เอาแล้วครับ
น้ำกับเพื่อน นั่งน้ำเลยเย็นดิ
นาพลโดนอีกแล้วครับผม เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ สายงามๆไง
งามงาม
มาแล้วครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โหเนาะเอาอะสู้นะ
สายไหนครับ
ลงไปเขาเขาบอกเขาสั้นแค่คิดตัวอีกเดียวลง
มาแล้ว สวยหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ
แดงปลาลึ่งก็
โกงเนาะ
เย็นเย็น
โอ้
หันได้เลย
มันย้อนอยู่หาโยกดึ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 กไอ้ก็รู้ว่าเอ้ยไอ้ไอ้สมมติเปล่าวะแล้วหามันดิ้นอ่ะ ดิ้นมาได้นะแค่จ้วงดึกดึกดึกมาได้อ่ะ
ครับ
มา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 
อมเลยอมปล่อยอมปล่อยโอ้โห
แปด
ห้ามแอะ
โลสองครับ โล
น่าจะ
แปดขีด
แปดเก้าขีดหรือดันโล
แปดแปด
ปลาแดดเดียวเจ้าบุรีป่ะ
อันนี้ตัวตัวแม่
กลางดึกอะไร
ตัวแม่ครับ ตัวเมียครับ โชว์หน่อยเอ้ย
สวยงามครับผม
สวยงามครับ
ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รู้สึกว่าจะจำมาได้ครับ
หมดนึงอ่ะ
ครับนะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วครับ เราจะอยู่กันถึงมืดเลยนะครับวันนี้
กำสามล้าน
ครับผม
จะรีบใหม่ของการสามล้าน
ตอนนี้เรา
มันแต่งมาแบบเทียบเท่าของอัน
ย่างชิ้นกันนะครับ
อ่า
จิ้นหมูครับผม
สามแสนของบีเอ็มอ่ะ
โดย นาโอครับ นาโอ
มันแต่งมาเทียบเท่าเลยนะ
วันนี้ไม่ได้ปลาครับได้โดนลงโทษครับ
ครับครึ่ง อ่ามันเดียวกันหมด แต่คงอย่าไปซื้อหรอก ไม่ก่อน มันเป็นโตโยต้า
เราเตรียมหมูมาด้วยครับวันนี้
ซื้อบีเอ็มนี่อ่ะโถ่ถ้าขับบีเอ็มนี่โอ้โหเนี่ย
เผื่อปลาไม่กินครับ
แบบว่า
ไอ้จริงยังครับ
ซ่อน
อืม ตอนนี้เขาไปใส่เบ็ดเบ็ดลาวครับผม
บอกอะไร
เจอไอช่อนหนึ่งตัวครับ ใช้ดันโลเหมือนกันครับผม ปลานิลยามเย็นครับ
โอ้ไปอ้อยเนาะ
นี่ทุ่มกว่าครับผม
ยังดี
ทอดไป
ที่มันมีตั๋วครับ
ปลานิลเล็กครับสี่นิ้วห้าห้าฝ่ามือครับฝ่ามือ
สี่สิบครึ่ง
นี่สวยงามครับยามเย็นครับเกือบทุ่มแล้วครับตอนนี้
ไอ้โอ
มันไม่แค่แน่นะ โอ้โหเอาละ เอาละ ไม่มีน้อยมันมีอัน
โอ้โหปลากินโอ้ย เนี่ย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 โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาละเอาละโอ้ย
เนี่ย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 เอาเลย เอาเลย
อันน้อยอันน้อยกัน ครับผมนะตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วครับ ทุ่มสิบกว่านาทีแล้วครับผม ตอนนี้สรุปปลาไม่กินครับตอนหัวค่ำเป็นปลาเล็กๆครับ เดี๋ยวทีมงานเอาเหยื่อทีมขอลานะนะไปก่อนครับผม สวัสดีนะนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ